ชาวบ้านร่วมทำพิธีทำบุญสะพานนาตึกโบราณ คอหวยแห่ส่องเลขเด็ด ด้านเซียนดังฟันเลขนี้ สวัสดีค่ะ วันนี้เราก็มีข่าวสารในเด็ดตัวเลขดังๆมาฝากทุกท่านอีกแล้วนะคะ ชาวบ้านในอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะนำอาหารข้าวหวาน จัดทำพิธีอุทิศส่วนกุศลให้กับดวงวิญญาณของสะพานนาตึกโบราณอายุกว่าร้อยปีนะคะ หลังมีชาวบ้านได้โชคได้ลาภแล้วก็ร่วมกันมาทำบุญนะคะ ไปกันเลยค่ะที่จังหวัดราชบุรีนะคะ บริเวณกลางสวนลำไยนะคะ พื้นที่กว่าสิบไร่ของนางวันดีเกียรติดำอายุเจ็ดสิบสี่ปีนะคะ พร้อมครอบครัวและก็ญาติๆได้จัดทำพิธีทำบุญสะพานนาตึกโบราณบริเวณกลางสวนลำไยนะคะ พื้นที่สิบไร่ หมู่ที่สิบตำบลท่าชุมพลอำเภอโพธารามจังหวัดราชบุรีนะคะ ที่สร้างมาเมื่อปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้านะคะ ปีนี้อายุก่อสร้าง เก้าสิบเก้า ปีแล้วนะคะ สภาพเก่าโบราณนะคะ ซึ่งเขาทำบุญมาเป็นเวลาสามปีแล้วนะคะ หลังจากที่ได้รับการปรับปรุงสร้างหลังคาครอบกับอาคารเก่าไว้ให้คงสภาพเดิมมากที่สุดนะคะ ช่วงที่ผ่านมานะคะ มีประชาชนเดินทางมาเที่ยวชมความแปลกของสะพานนาตึกโบราณนะคะ ที่สร้างอยู่ริมลำคลองกันไม่ขาดสายเลยนะคะ เนื่องจากมีคนมาขอโชคขอลาภแล้วก็นำเลขเด็ดที่พบบริเวณนี้ไปเสี่ยงโชคถูกรางวัลใหญ่กันมาเยอะเลยนะคะ จนเป็นข่าวโด่งดังไปทั่วนะคะ บางคนก็มีถูกรางวัลเลขหน้าสามตัวเลขท้ายสามตัวแล้วก็เลขสองตัวก็ว่ากันไปนะคะ แต่ถูกทุกงวดเลยนะคะทำให้ผู้คนเดินทางมากราบไหว้บูชาที่สถานที่แห่งนี้เป็นประจำนะคะ บางคนก็นำปีพศสองพันสี่ร้อยหกสิบห้า สลับไปสลับมานะคะ ไปลุ้นไปเสี่ยงโชคก็ถูกหวยรวยเบอร์ก็ว่ากันไปนะคะ จากนั้นก็นำสิ่งของผลไม้น้ำแดงมาแก้บนนะคะ นี่เลยนะคะ ทำให้สะพานแห่งนี้โด่งดังมากขึ้นนะคะ หลายคนเดินทางมาขอโชคขอลาภแล้วก็ถูกหวยรวยเบอร์มาโดยตลอดนะคะ ในขณะที่บางคนถูกรางวัลใหญ่ก็นำคณะสิงโตมาเชิดนะคะ แล้วก็นำอาหารข้าวหวานมาทำบุญอยู่เป็นประจำเลยนะคะ โดยเฉพาะก่อนวันหวยออกสองสามวันนี้จะมีประชาชนมาขอโชคขอลาภกันอย่างคึกคักเลยนะคะ บางคนเห็นเลขโผล่ขึ้นมาจากผนังก็มีนะคะ บางคนก็บอกว่ามีจอมปลวกชื่อย่าจอมทอง แล้วก็มีการเขย่าเซียมซีสีแดงใส่กระป๋องเอาไว้ด้านหน้านะคะ ก็ได้เลขกลับไปประมาณนี้นะคะ นี่เลยนะคะ บรรยากาศของชาวบ้านที่มาทำบุญนะคะ โดยการทำบุญในวันนี้นะคะ เป็นที่น่าแปลกนะคะ สร้างความแปลกใจให้กับชาวบ้านมากนะคะ เมื่อพระท่านกำลังสวดทำพิธีอยู่นั้นนะคะ บนท้องฟ้าเกิดพระอาทิตย์ทรงกฎด้วยนะคะ มีชาวบ้านที่อยู่ใกล้ขันน้ำมนต์สังเกตเห็นน้ำขันน้ำมนต์นี่น้ำมนต์ค่อยๆหมุนไป เรื่อยๆจนครบหนึ่งรอบนะคะ เขาเลยใช้มือถือจากโทรศัพท์นี่ บันทึกภาพ ขันน้ำมนต์ ไว้นะคะ แต่ว่าโทรศัพท์เกิด จู่ๆขัดข้องขึ้นมาซะงั้นนะคะทำให้คนที่มานั่งฟัง อยู่ใกล้ๆพยายามเพ่งมองไปที่ขันน้ำมนต์นะคะ ซึ่งเจ้าอาวาสได้หยด น้ำตาเทียนลงไปนะคะ บางคนเห็นเป็นเลขศูนย์เลขเจ็ดนะคะ ในขณะที่บางคนนะคะ เพ่งมองที่ผนังอาคารเห็นเลขห้าแปดก็ว่ากันไปนะคะ ด้านสำนักดังนะคะ เขา ให้ตัวเลขมาแบบนี้นะคะ มาตัวคร่าล้านเปอร์เซ็นต์นะคะ บอกว่ามาราธอนนี่นะคะ สี่กับสามนะคะ ชอบชอบส่วนตัวคือ เก้า สาม เจ็ด สอง สาม ห้า เก้า สี่ เจ็ด สี่ สอง สาม นะคะ หวยใบเขียวนะคะ คำนวณสูตรใหม่นะคะ งวดนี้เขาให้ ศูนย์ สาม ศูนย์ ห้า เจ็ด สาม เจ็ด ห้า นะคะ หวยกรมเกต นุชนะคะ ด้านบนนะคะ เขาให้แปดด้านล่างมาราธอนคือเก้านะคะ มี สาม หก แปด หก เจ็ด แปด หก แปด เก้า หก แปด เจ็ด แปด แปด เก้า เก้า เจ็ด เก้า ห้า แล้วก็หนึ่ง เก้านะคะ เบิ้ลแปด แปด กับเก้า เก้านะคะ เงินเทวดานะคะ งวดนี้เขาให้ มาราธอนคือเก้านะคะ มี เก้า หนึ่ง สี่ หนึ่ง สี่ เก้า สี่ หนึ่ง สาม สอง สี่ แปด ห้า ห้า สี่ หนึ่ง ห้า เก้า สี่ นะคะ ด้านล่างมาราธอนคือเจ็ดนะคะ มี สาม เจ็ด สอง เจ็ด ศูนย์ เจ็ด นะคะ นี่กันนะคะ เขาให้กันคือ ศูนย์ สอง สาม สอง สี่ หก แปด สี่ แปด ห้า นะคะ นี่เลยนะคะ ลูกพ่อวิษณุกรรมนะคะ เขาให้ ห้า แปด เจ็ด แปด ห้า แปด เจ็ด ห้า เจ็ด นะคะ วิ่งรูดคือแปดนะคะ อาจารย์สายทานนะคะ เขาให้มา เด่นหนึ่งรองสามนะคะ มี สี่ ห้า หนึ่ง ศูนย์ ห้า หนึ่ง สี่ เจ็ด หนึ่ง ศูนย์ เจ็ด หนึ่ง ห้า หนึ่ง กับเจ็ด หนึ่งนะคะ นี่เลยนะคะ อาจารย์วิมลนะคะ สรุปบนคือ สาม สี่ หก สาม สี่ เจ็ด สี่ หก กับ สี่ เจ็ด นะคะ สรุปล่างคือ แปด สี่ สี่ แปด นี่เลยนะคะ นี่คือเรื่องแปลกๆตัวเลขเด็ดๆที่เรานำมาเสนอท่านนะคะ สังเกตให้ดีมีตัวเลขที่ตรงกันหลายสำนักเลยนะคะ ก็ดูแล้วก็พินิจพิเคราะห์พิจารณาให้ดีนะคะ ขอขอให้ท่านได้ขอให้ท่านรวยกันทุกคนนะคะ สวัสดีค่ะ